ก็มักอยู่
สวัสดีครับผมจามร รถสวยนะครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่กรมขนส่งนะครับกรุงเทพในเขตพื้นที่จตุจักรนะครับผมนะก็มากับเจ้า isuzu d-max Cab โฟร์นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้า เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับปี ศูนย์เจ็ด สีบรอนซ์เงินนะครับหลังจากที่ว่าลูกค้า เอฟ ซี นะครับผมน่าได้มีการจับจองแล้วก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยละก็ผมก็ได้นำรถเพื่อเข้ามาทำการตรวจนะครับแล้วก็ยื่นเอกสารทำการโอนเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรชัดเจนนะครับผมโดยกรมขนส่งทางบกเป็นคนกลางที่ดำเนินการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยสบายใจได้เลยครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี ของเรานะครับผมนะเป็นท่านใดเช่นใดแบบไหนนะครับเดี๋ยวลง story ไว้ให้เดี๋ยววันนี้นะครับผมพบเจอกันขอบคุณมาก เอฟ ซี ครับผมตรงมาตรงไปชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะทางก็อยู่ประมาณสักเกือบร่วมๆเจ็ดร้อยกิโลครับผมก็จากนี้ไปถึงบ้านลูกค้านะครับผมวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับนะ
ค่ะ
ความรักที่ลูก ส่งมอบให้แก่พ่อนะครับ
เราก็พยายามเดินทางนะคะ ให้ทันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เป็นวันที่ลูกส่งมอบความรักความห่วงใยให้กับทางคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ
ครับผมเช้านี้ผมก็อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดระนองนะครับผมนะก็เมื่อวานก็เดินทางมากับเจ้า isuzu d-max Cab โฟร์ นะครับผมเพื่อจะนำไปส่งมอบลูกค้า เอฟ ซี ที่อยู่ระนองกันนะครับ ก็มาแวะของคุณพ่อส่งออกนะครับผมนะคุณพ่อของน้องหมวยครับผมอยู่ที่ อำเภอกะเปอร์ระนอง แถวนี้ก็เรียกบางบางอะไรบางหินนะบางหินครับผม
ครับผม
ก็ ก็ตอนนี้บ้านลูกค้าคุณพ่อก็อยู่ที่บางหินนะครับอำเภอกะเปอร์นะครับก็ได้นำรถ สี่ประตูนะครับที่ลูกสาวที่อยู่กรุงเทพนะครับเป็นผู้ดำเนินการให้เสร็จสับเรียบร้อยก็ คือยังไง อยากเป็นของขวัญให้ผอนะ
ครับ
คือวันวันที่สิบสี่กุมภานะแต่พอดีมาเมื่อวาน <laughs> ด้วยระยะทางบางเลยบางผมมาไม่ถึงก็เลยมาถึงเช้านี้นะครับผมเป็นไงบ้างผอเห็นรถเห็นรา
ก็ โอเคฮะ
โอเคนะชอบใจไหม
ครับผม ชอบ
สวย
ชอบใจสวยนะสวยนะใหม่นะได้ได้ก็น้องเขาก็บอกว่าจริงๆพอก็มีรถใช้แล้วได้แล้วอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะได้รถไม่แบบไหนหรอกก็ใช้ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าน้องก็บอกว่าเออไหวให้มีรถไอ้ยังไงไหวเพื่อหนังไปตลาดเข้าเมืองไปธุระหาหม้อหาอะไรอย่างงี้จะได้สะดวกน้อยเลยเอาสี่ประตูนี้มาน้องมวยก็เป็นลูกค้า
จ้าสวย
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คือเป็นลูกค้าที่ว่าติดตามก็มาสักระยะนึงแล้วแหละก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันว่าโอเคซื้อรถกับพี่จามอนเนี่ยเนี่ยน้องมวยก็ไม่รู้นะว่าผมเป็นคนระนอง
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานซื้อมากันอ่าน้องเขาดูมาสักระยะหนึ่งแล้วก็กันนี้ก็
อ่า
สื่อสดสื่อราให้เซ็ตซับเรียบร้อยเลยก็บอกว่าไม่อยากจะพ่นอยากจะอะไรก็สื่อแล้วก็ฝากให้ผมช่วยดูแลให้น้อยเลยให้น้อยอะไรมานี้นะเปิดโปรนะครับ หมวยวันนี้พี่เอารถมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเจอคุณพ่อแล้วคุณแม่แล้วอ่ะเราคุยคุณพ่อหน่อยเป็นไงบ้างทักทายกันหน่อย
ฮัลโหล เออลูกรถมาฮอดแล้วลูกละ รถมาฮอดบ้านแล้วเพิ่นเฮ็ดเอกสารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เรียบร้อยแล้ว ก็มักอยู่
<laughs>
อือ
ใจ
อืม
สวยดี
ชอบใจอยู่นะได้นะครับผม
ครับ
ดูแบบพอน่าจะพูดหน่อยคนพูดหน่อย
เพิ่นก็ เว้า <laughs> ดี เพิ่นเฮ็ดเอกสารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ เรียมอิหยังเพิ่นก็ให้เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะเพิ่น
อ่า อ่า
อื ม ประชุมซะลูกมันมันบ่ว่าง
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นสิเรียบร้อยล่ะถูกใจอยู่งามอยู่ อ่า อ่า